วันที่ 7 เมษายน 53 เวลา บ่ายโมงครึ่ง ทิกเกอร์ครับนะมาหามามีหน่อย ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ลูก มามีอยู่นี่ครับ ได้ อายุตาโตเลย ทิกเกอร์คุยหน่อยสิลูก ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ครับ ทิกเกอร์ครับ ทิกเกอร์ลูกคุยหน่อยเร็วคุยหน่อยสิ ไหนยังหันมานี่หน่อย หันมานั่งนี้สิครับลูก หืมได้เหรอ เอ๊ะ อะไรเหนื่อยยัง โอ้ไม่ไหวแล้วลูก เหนื่อยแล้วครับ นายลูก คุยหน่อยสิครับลูก ไป คุยหน่อย ไอ้อะ มามีครับเรียกมามีก่อนเร็วลูก มามีครับ ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ ทิกเกอร์เหนื่อยยังเหนื่อยแล้วพอยังลูก เหนื่อยแล้วนะ เอาขึ้นมาเร็วเร็ว ตั้งหัวขึ้นมาเร็ว เร็ว อุ้ยคุยหน่อยลูก คุยหน่อยเร็ว
ก็อาจจะเผชิญได้ไม่หมดหรอก
ทิกเกอร์
คนจะเยอะกันสตู
<laughs> พอแล้วเหนื่อยละ